If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆช่องทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามีเพจ เฟซบุ๊ค กลุ่มแล้วก็ ไอ จี นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณกับสปอนเซอร์ของเรา การันตีความชัวร์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กับ ไลน์ แอด แอด อินโก แปดแปด กดที่ลิงก์ปักหมุดใต้คลิปได้เลย
สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเย็น
อาร์เตต้าแจ้งสาเหตุถอดโอบาเมยองเกมพ่ายแมนยู มิเกล อาร์เตต้าผู้จัดการทีมอาร์เซนอลออกมากล่าวถึงสาเหตุที่เขาตัดสินใจเปลี่ยนปีแอร์อเมริกโอบาเมยองออกในช่วงท้ายเกมในศึกพรีเมียร์ลีกนัดกลางสัปดาห์ที่พ่ายให้กับแมนยู สามต่อสอง หลังจากที่ถูกเธียรี่ อองรีพูดถึงประเด็นนี้เมื่อวันก่อนตามรายงานจากฟุตบอลลอนดอน อดีตดาวยิงทีมชาติฝรั่งเศสให้สัมภาษณ์หลังจบเกมว่าเขาไม่เข้าใจว่าทำไมกุนซือชาวสเปนิชจึงต้องถอดกองหน้าวัย สามสิบสอง ปีออกในช่วงท้ายเกม ทั้งๆที่ทีมยังตามหลังอยู่หนึ่งประตู โดยเชื่อว่าเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดจนทำให้ทีมไม่สามารถเก็บคะแนนได้ อย่างไรก็ตามอาร์เตต้าได้พูดถึงเรื่องนี้ว่าเราตัดสินใจที่จะดึงเอานักเตะที่ดีที่สุดออกจากทีม ซึ่งผมก็เชื่อว่าในเวลานั้นมันเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องเพื่อเติมความสดใหม่ลงไปในแนวรุก การฝึกซ้อมของเขาโอบาเมยอง และสิ่งที่เขากำลังทำ มันไม่ได้ทำให้ผมมองเขาต่างไปจากเดิมเลย เรายังคงต้องการให้เขายิงประตู และต้องการฟอร์มการเล่นอันยอดเยี่ยมจากเขา และเราก็รู้ดีว่าเขาคือส่วนสำคัญในความสำเร็จของเรา ลืมเขาหรือยัง เบเยรินคืนฟอร์มเก่งที่บ้านเกิด พาเบติสบุกคว่ำบาร์เซโลนาถึงคัมป์นู เปิดสถิติผลงานเอกตอร์เบเยริน แบ็คขวาสเปนวัย ยี่สิบหก ปี ที่ย้ายแบบยืมตัวไปร่วมทีมเรอัลเบติส ด้วยสัญญาหนึ่งซีซั่นไม่มีออปชั่นซื้อขาด ในเกมบุกชนะบาร์เซโลนา หนึ่งต่อศูนย์ เมื่อคืนที่ผ่านมา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เปิดบอลแม่นยำ สองในสอง ครั้ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลี้ยงหลบคู่แข่งสำเร็จ สองในสอง ครั้ง ห้าสิบสี่ ครั้ง สัมผัสบอลอันดับ สาม ของทีม ยี่สิบห้า ครั้ง ผ่านบอลสำเร็จ สี่ ครั้ง ชนะคู่แข่งในการดวลตัวต่อตัวมากที่สุดในทีม สาม ครั้ง เคลียร์จังหวะอันตรายอันดับ สาม ของทีม สอง ครั้ง สร้างโอกาสให้เพื่อนทำประตูมากที่สุดในทีม สอง ครั้ง เปิดบอลสำเร็จมากที่สุดในทีม สอง ครั้ง วางบอลยาวสำเร็จอันดับ สอง ของทีม สอง ครั้ง เลี้ยงหลบคู่แข่งสำเร็จมากที่สุดในทีม สอง ครั้ง ปะทะคู่แข่งสำเร็จ หนึ่ง ครั้ง สกัดคู่แข่งสำเร็จ หนึ่ง ครั้ง โอกาสทำประตู ศูนย์ ครั้ง เสียประตู นอกจากนี้ เอ็กตอร์ เบเยริน เพิ่งทำคนเดียว สอง แอสซิสต์ ในเกมยูฟ่ายูโรปาลีก เรอัลเบติส ชนะฟอเรนวารอส สองต่อศูนย์ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วอีกด้วย ก่อนเยือนทอฟฟี่คืนนี้โอบาและลากาซ้อมท่าดีใจไว้รอแล้ว ภาพการฝึกซ้อมครั้งสุดท้ายก่อนเกมการแข่งขันพรีเมียร์ลีกอังกฤษศึกมันเดย์ไนท์ในเกมพบเอเวอร์ตันคืนนี้แข่งขันเวลาตีสามเจาะประเด็นน่าสนใจก่อนปืนใหญ่บุกเยือนทอฟฟี่ศึกพรีเมียร์ลีกคืนนี้ ข้อ หนึ่ง สถิติการพบกัน หก เกมหลังสุด เอเวอร์ตันทำได้ดีกว่า โดยทัพทอฟฟี่เอาชนะได้ สาม เกมเสมอหนึ่งและแพ้ไปเพียง สอง เกมเท่านั้น และถ้าหากนับเฉพาะการเจอกันที่กูดิสันพาร์ค สาม เกมหลังสุด เอเวอร์ตันไม่แพ้อาร์เซนอลเลย ข้อ สอง อาร์เซนอลต้องพยายามเก็บ สาม คะแนนในเกมนี้ให้ได้เท่านั้น หากยังหวังเกาะกลุ่มลุ้นพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอยู่ และหากอาร์เซนอลชนะในเกมนี้ได้ พวกเขาจะขยับขึ้นไปรั้งอันดับ ห้า ทันที พร้อมกับตามหลังที่ สี่ อย่างเวสต์แฮมเพียงคะแนนเดียวเท่านั้น ข้อ สาม อีกประเด็นที่น่าสนใจคือตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าของอาร์เซนอลถึงเวลาแล้วหรือยังที่ปีแอร์อเมริกโอบามยอง ต้องนั่งสำรองข้างสนาม เพราะฟอร์มของดาวยิงกาบองรายนี้ฝืดอย่างต่อเนื่องในช่วงหลัง และแฟนบอลส่วนใหญ่เรียกร้องให้มิเกลอาร์เตต้านั้น ให้โอกาสนักเตะคนอื่นได้ลงมาพิสูจน์ตัวเองบ้าง ทางลากาเซต มาร์ติเนลลี่ เอ็นเคเทีย หรือแม้กระทั่งบาโลกัน ข้อ สี่ หากเอมิลสมิธโร หรือบุคโยซาก้าไม่ฟิตพอที่จะออกสตาร์ทในฐานะตัวจริง กาเบรียลมาร์ติเนลลี่น่าจะได้ออกสตาร์ทต่อเนื่อง หลังจากฟอร์มดีใน สอง เกมหลังสุด และมีบางกระแสด้วยที่อยากเห็นมาร์ตี้ออกสตาร์ทในฐานะกองหน้าตัวจริง แทนที่โอบามยองที่ฟอร์มฝืดสุดๆในระยะหลัง ข้อ ห้า แดนกลางคงปรับมาเป็นปาเตโลกองก้าอีกครั้ง หลังจากที่เกมล่าสุดกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด มิเกลอาร์เตต้าเลือกใช้ประสบการณ์และความเก๋าของโมฮัมเหม็ดเอลเนนี่ แต่ผลลัพธ์ก็ออกมาน่าผิดหวัง สื่อต่างประเทศจึงคาดการณ์กันว่าแซมบี้น่าจะได้โอกาสออกสตาร์ทในฐานะตัวจริงอีกครั้งในเกมวันนี้ ขอบคุณกับสปอนเซอร์ของเรา การันตีความชัวร์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กับ ไลน์ แอด แอด อินโก แปดแปด กดที่ลิงก์ปักหมุดใต้คลิปได้เลย ข้อ หก เอเวอร์ตันกำลังระสำหนัก ราฟาเอลเบนิเตส โดนกระแสขับไล่และโจมตีแบบหนักหน่วง พอทัพทอฟฟี่นั้นไม่ชนะใครในลีกมาติดต่อกัน แปด เกมเข้าให้แล้ว ข้อ เจ็ด มิเกลอาร์เตต้าไม่มีตัวเลือกอื่น นอกจากพาทีมเก็บ สาม คะแนนในเกมนี้ เพื่อเกาะกลุ่มลุ้นพื้นที่ฟุตบอลยุโรปต่อไปให้ได้ หลังจากเกมล่าสุดบุกไปแพ้ให้แมนยูแบบน่าเจ็บใจมาแล้ว แถมสเปอร์และเวสต์แฮมยังคงฟอร์มแรงต่อเนื่อง เพราะงั้นหากหวังที่จะกลับไปเล่นฟุตบอลยุโรปจริง เกมนี้ยังไงก็ต้อง สาม คะแนนเท่านั้น ข้อ แปด เกมนี้จะเป็นการเผชิญหน้ากันของสองผู้รักษาประตูทีมชาติอังกฤษ อย่างจอร์แดนพิกฟอร์ดและอารอน แรมเดล ราฟากดดันแน่นอน เอเวอร์ตันงานหิน ดวลอาร์เซนอลที่ใส่โอบาบุกยิง ราฟาเอลเบนิเตส กุนซือทอฟฟี่เอเวอร์ตันกำลังเจอแรงกดดันสุดขีด ไร้ชัยมาแปดนัดติดในลีก นัดนี้ดันเจอปืนใหญ่อาร์เซนอลที่ผลงานโดยรวมถือว่าเยี่ยมมาก แม้ล่าสุดปราชัยมาก็ตาม ปีแอร์อเมริกโอบามยองนำล่าตาข่ายในการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษคืนวันจันทร์ที่ หก ธันวาคม สองห้าหกสี่ เวลาตีสาม สนามกูดิสันพาร์ค ราฟาเอลเบนิเตส กุนซือเอเวอร์ตันพาทีมไม่ชนะใครในลีกมาเป็นนัดติดต่อกัน โดยเกมล่าสุดพ่ายให้กับลิเวอร์พูลไปขาดลอยหนึ่งต่อสี่ ความพร้อมเกมนี้เบนิเตสได้เมสันโฮเกตพ้นโทษแบนกลับมารวมไปถึงลุนเยรี่มีน่าที่เจ็บเอ็นหลังหัวเข่าให้ฟิตทันเกมนี้แต่จะขาดซาโรมอนรอนดอนที่เจ็บช่วงเอ็นร้อยหวายมาจากเกมกับลิเวอร์พูลรวมไปถึงพวกที่เดี้ยงอยู่ก่อนไม่ว่าจะเป็นทอมเดวิส อังเดโกเมส และโดมินิกคาเวิร์เลวินก็ยังชวดเหมือนเดิม การจัดทัพจะมาในระบบ สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง ประตูเป็นจอร์แดนพิกฟอร์ด แนวรับมีเชซุสโคแมน เบนกอดฟี่ ไมเคิลดีน และลูก้าดีน แดนกลางวาง อับดูไลดูโกเร่ คุมเกมร่วมกับอัลลัน แล้วใช้อันดอสทาวเซนกับแอนโทนีกอร์ดอนเป็นตัวเดินเกมริมเส้น ส่วนเดมไรเกยืนสูงคอยทำเกมรุกสนับสนุนหน้าเป้าอย่างริชาลีซอน ทางฝั่งมิเกลอาร์เตต้ากุนซืออาร์เซนอลพาทีมบุกไปแพ้ให้กับแมนยูสองต่อสามในเกมลีกนัดกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา สภาพทีมเกมนี้อาร์เตต้าไม่มีปัญหาอาการบาดเจ็บเพิ่มเติม ขาดแค่พวกที่เดี้ยงอยู่ก่อนแล้วอย่างเซอาร์โคลาซินัสและกานิชาก้า ส่วนพวกแกนหลักอย่างแอรอนแดมเดล เบนไวท์ กาเบรียลมาเกาเยส เอมิลสมิธโร บูคโยซาก้า และปีแอร์อเมริกโอบามยอง ต่างพร้อมช่วยทีมตามปกติ การจัดทัพน่าจะมาในระบบ สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง ให้อารอนแดมเดลเฝ้าเสา แนวรับมีทาเคฮิโร่โทมิยาสึ เบนไวท์ กาเบรียลมาเกาเยส และนูโนตาวาเรส แดนกลางวางโทมัสปาเต คุมเกมร่วมกับแซมมี่โลกองกาโดยมีบูคโยซาก้ากับเอมิลสมิธโรขึ้นเกมริมเส้น ส่วนเกมรุกเป็นมาตินโอเดการ์ดคอยทำด้านบนสนับสนุนหน้าเป้าอย่างปีแอร์อเมริกโอบามยอง รายชื่อนักเตะที่คาดว่าจะลงสนาม เอเวอร์ตัน สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง จอร์แดนพิกฟอร์ด เจซุสโคแมน เบนกอดฟี่ ไมเคิลคีน ลูก้าดีน แอนดอสทาวเซน อับดูไลดูกูเร่ อัลลัน แอนโทนีโกดอน เดเมไรเก ริชาลีซอน อาร์สตัน สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง แอรอนแดมเดล ไทเคฮิโร่โทมิยาสึ เบนไวท์ กาเบรียลมาเกาเยส นูโนตาวาเรส บูคโยซาก้า โทมัสปาเต แซมมี่โลกองกา เอมิลสมิธโร มาตินโอเดการ์ด ปีแอร์อเมริกโอบามยอง ผลการพบกันทั้งสองทีม อาร์เซนอลแพ้เอเวอร์ตัน ศูนย์ต่อหนึ่ง เอเวอร์ตันชนะอาร์เซนอล สองต่อหนึ่ง อาร์เซนอลชนะเอเวอร์ตัน สามต่อสอง เอเวอร์ตันเสมออาร์เซนอล ศูนย์ต่อศูนย์ เอเวอร์ตันชนะอาร์เซนอล หนึ่งต่อศูนย์ ผลงาน ห้า นัดหลังสุดเอเวอร์ตันแพ้วูฟ หนึ่งต่อสอง เสมอสเปอร์ ศูนย์ต่อศูนย์ แพ้แมนซิตี้ ศูนย์ต่อสาม แพ้เบรนท์ฟอร์ด ศูนย์ต่อหนึ่ง แพ้ลิเวอร์พูล หนึ่งต่อสี่ ผลงาน ห้า นัดหลังสุดอาร์เซนอลชนะเลสเตอร์ สองต่อศูนย์ ชนะวัตฟอร์ด หนึ่งต่อศู นย์ แพ้ลิเวอร์พูล ศูนย์ต่อ สี่ ชนะนิวคาสเซิล สองต่อ ศูนย์ แพ้แมนยูไนเต็ด สองต่อ สาม ขอบคุณกับสปอนเซอร์ของเรา การันตีความชัวร์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กับ ไลน์ แอด แอด อินโก แปดแปด กดที่ลิงก์ปักหมุดใต้คลิปได้เลย